เจ้าสาวไปฮักเจ้าเด้อ15มกราคมตลาดนัดราชพัฒนครับก็ถ้าจะให้บอกเจ้าสาวก็คือผมมีความตั้งใจแล้วก็จะซื่อสัตย์ก็อยากให้มีอะไรคุยกันแล้วก็ เราจะต้องใจเย็นแล้วก็เดินทางไปร่วมกันในชีวิตข้างหน้าให้ได้ครับต้องอังใจพี่จาดูแลปันอย่างดีครับแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้อนรับอย่างดีแล้วก็ อบอุ่นมากเลยครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ให้ความรักอย่างดีเหมือนผมเป็นลูกคุณเนกเลย the mm -hmm. ความช่วยเหลือเขาก็จะยื่นมืมาช่วยเราแล้วก็เหมือนช่วยแก้ปัญหาเองเอยูล่ละยาก